รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ยกระดับมาตรฐานสู่สากล ด้วยการบริหารจัดการที่ทันสมัย การท่าเรือแห่งประเทศไทย พร้อมให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ และมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ รองรับการขยายตัวทางธุรกิจ ส่งเสริมระบบโลจิสติกส์ของประเทศ และภูมิภาคอาเซียน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไกลอย่างมั่นคง การท่าเรือแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่อาเซียน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องในประเทศนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็น วันเกิดของบุคคล ที่ สำคัญ
ค่ะ
ผู้หนึ่งนะครับของคนไทยซึ่งคนไทยนี่รู้จักกันดีนะครับก็คือดอกเตอร์ป๋วย อึ้งภากรณ์นะครับวันนี้วันที่เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือว่าเป็น วัน ครบรอบร้อยปีชาตกาลนะฮะ ชาตการของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ป๋วย อึ้งภากรณ์เลยเพราะว่าดอกเตอร์ป๋วยเกิดวันนี้เมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว
ค่ะ
ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับเพราะว่า ดอกเตอร์ป๋วยเนี่ย ในช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากเลย
ค่ะ
ในช่วง ที่ประเทศไทยเนี่ย เข้าสู่สงครามโลก ครั้งที่สอง และก็ หลังจากนั้นน่ะมีการกลับมานะครับประเทศไทยแล้วก็
ค่ะ
เข้ามามีบทบาท ในแวดวงทางด้านการวางแผนเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
การเงิน นะฮะ เป็นผู้ว่าการธนาคาร แห่งประเทศไทยและก็มีบทบาทอย่างสูงในการพัฒนาชนบท เป็นครู เป็นอาจารย์นะครับเป็น คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์เป็นผู้วางรากฐานนะครับของคณะ เศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และก็ได้เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์ด้วยนะ
ค่ะ
จะหาบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยที่ ทำหน้าที่ต่างๆนะฮะในช่วงระยะเวลาที่ประเทศไทยช่วงนั้น ถือได้ว่านะฮะหลุดออกมาจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็กำลัง
ค่ะ
ปักฐานนะฮะเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสมัยใหม่อย่างไรเนี่ยดอกเตอร์ป๋วยเนี่ยถ้าหากว่าใครไม่รู้จักดอกเตอร์ป๋วยเนี่ยถือว่า
ค่ะ
ไม่เข้าใจประเทศไทยในในช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเอง วันนี้ จะมีงานใหญ่นะครับที่มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับบริเวณคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย จะมี พิธีนะครับตั้งแต่เช้าเลยคุณวัชรา
ค่ะ
ไปจนถึง ตกเย็นเลยเพราะว่าจะมีการสัมมนานะฮะในรูปแบบต่างๆนะครับมี พิธีสงฆ์ในช่วงเช้ามีการเปิดอนุสาวรีย์อาจารย์ป๋วยนะครับ หอประชุมศรีบุรพาก็จะมีการ พูดง่ายว่า ประชุมกันนะฮะและวัน
ค่ะ
ที่สิบ หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทย ก็จะมีการจัดนิทรรศการให้ดอกเตอร์ป๋วยเลยนะฮะ
ค่ะ
และก็มีงานนะครับทั้งวันเหมือนกันนะครับมีงาน ซึ่ง หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะมาร่วมด้วยนะมาเป็นประธานช่วย
ค่ะ
เปิดงานด้วยถือว่า วันนี้เป็นวันของดอกเตอร์ป๋วย อึ้งภากรณ์และเราจะมาคุยกันครับ
ค่ะ อาจารย์ป๋วยเป็นปูชนียบุคคลนะคะที่ คนไทยเราเนี่ยเคารพกันไม่ว่าจะ กี่รุ่นมาก็ตามนะคะจนถึงรุ่นปัจจุบันต้องเรียกบอกว่าเป็นผู้ที่อยู่ใน ผู้สูงวัยสักหน่อยนะคะส่วนรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะรู้จักอาจารย์ป๋วยในในอนาคตหรือเปล่าเนี่ยก็คงอยู่ที่รุ่นคนปัจจุบันเนี่ยจะได้สอนลูกหลานกันต่อไปจริงๆแล้วต้องบอกว่าอาจารย์ป๋วยอึ๊งภากรณ์เนี่ยนะคะ เอ่อนอกจากจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ไทยที่ยิ่งใหญ่นะคะไม่ใช่เพียงแต่แค่เป็นนักคิดแต่เป็นนักวางแผนแล้วก็ยังเป็นนักที่นัก สร้างคนด้วยนะคะสร้างบุคลากรขึ้นมาในองค์กรอาจารย์ป๋วยเนี่ยผ่านหน่วยงานหลายหน่วยนะคุณทนงตั้งแต่เรื่องของการ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอาจารย์ป๋วยเนี่ยเป็นนัก ที่ต่อสู้ด้านการเมืองแล้วก็เพื่อประชาธิปไตย
อืม
ด้วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงว่า ตั้งแต่สงครามโลกเนี่ยอาจารย์ป๋วยเองเนี่ยก็เป็นเสรีไทย ใช้ว่าใช้ชื่อมีรหัสลับมีการเข้ามากอบกู้ในช่วงนั้น
อืม อืม
นะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็เข้าสู่วงการการศึกษาอย่างเต็มตัว อาจารย์ป๋วยเนี่ย ได้เริ่มงานนะคะทั้งสภาพัฒน์ไปช่วยวางแผนเป็นผู้อำนวยการสำนักงบประมาณทำแผนการคลังของรัฐบาลเนี่ยสิบสองปี
อืม
แล้วก็มาอยู่แบงก์ชาติแบงก์ชาตินี่ก็เป็นผู้ว่าการ
อืม
แล้วก็เป็นประเภทที่
นานสุดเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นประเภทที่ว่าเอ่อไม่ยอมงอแต่ยอมหัก
อืม
นะคะเพราะว่าจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมี อาจารย์ที่ที่แบงก์ชาติเองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า อาจารย์ป๋วยในช่วงที่เป็นรองตอนก่อนที่มาเป็นผู้ว่าเนี่ยเคยเป็นรองผู้ว่าการมาก่อน
อืม
แล้วก็ออกไปทำกิจกรรมออกไปทำงานด้านอื่นเนี่ยอยู่ข้างนอกก่อนที่จะเข้ามาเป็นผู้ว่าการในขณะนั้นเนี่ยมีรัฐบาลเผด็จการทหาร
อืม
สั่งเลยบอกว่าเนี่ยเรียกรองผู้ว่าการอาจารย์ป๋วยเนี่ยไปบอกว่าเนี่ยขอทุนสำรองของของทุนสำรองที่แบงก์ชาติเก็บเนี่ยมาใช้หน่อย
อืม
อาจารย์ป๋วยไม่ยอม
อืม
แล้วก็ รู้ว่าจะต้องถูกบีบยังไง ลาออกเลย
อืม
ก็คือยอมหักแต่ไม่ยอมงอนี่คือ
อืม
สิ่งที่ ทำให้คนรุ่นต่อๆมาเนี่ยก็ นับถือกันว่า ท่านเป็นคนจริงแล้วก็ เรียกว่าอะไรที่ผิดจากหลักการที่ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยจะไม่ยอมทำอย่างเด็ดขาดแล้วก็ทำกันแบบตรงๆไม่ได้ทำกันแบบอยู่ลับหลังกันอะไรแบบนี้
อืม
นะคะ
อืม
สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า เราได้เห็นบุคลากรของแบงก์ชาติเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็นี่คือหนึ่งในผลงานเอกของอาจารย์ป๋วยที่ตั้ง ทุนของแบงก์ชาติเพื่อที่จะหานักเรียนทุนเนี่ยที่ อาจจะต้องบอกว่าเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งอะอยู่ในประเภทที่หัวกะทิอะ
อืม
<laughs> ของประเทศเนี่ยไปเรียนกันคนที่เราเคยได้ยินชื่ออยู่ บ่อยๆดอกเตอร์สุภชัยดอกเตอร์ซุปนี่แหละ
อืม
<laughs> ก็เป็นนักเรียนทุนคนหนึ่ง
อืม
นะคะ
ลูกศิษย์อาจารย์ป๋วย
ลูกศิษย์อาจารย์ป๋วย
อืม
นะคะ แล้วก็เราก็ได้ยินชื่ออีกเป็นสิบเลยไม่ว่าจะเป็นคุณเอกมลคีรีวัฒน์คุณ นพพรเรืองสกุลนะคะ
อืม
ถึง ดรชัยวัฒน์วิบูลย์สวัสดิ์หลังๆนี่อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อละแต่ว่ายังคงผลิตนักเรียนทุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็
อืม
อยู่ทำงานในแบงก์ชาติ
อืม
นะคะ
ทีนี้ประวัติของดร.ป๋วยนี่น่าสนใจคุณวัชรานะเพราะว่าพ่อแม่เป็นคนจีนนะ
ค่ะ ค่ะ
บิดาเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เยาว์วัยก็เลย ญาติก็เลยต้องเอาไปเลี้ยง ถึงแม้ว่าฐานะจะไม่ดีนะแต่ว่า ก็ได้รับการส่งเสริมให้มีการศึกษาที่ดีนะเรียนโรงเรียนที่อัสสัมชัญ
ค่ะ
ปรากฏว่าดร.ป๋วยเนี่ยเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยนะ
ค่ะ
ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสเนี่ย ดีตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับพอ
อืม
เอ่อมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำงานเป็นล่ามภาษาฝรั่งเศสได้นะคิดดูเอาแล้วกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะหัวสมองเนี่ย เฉียบแหลมนะฮะแล้วก็เก่งมาก เอ่อปรากฏว่าเอ่อพอเรียนจบแล้วเนี่ยเข้าไปเรียนที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในยุคแรกๆเลยคุณวัชรา
อืม
ก่อนที่ จะเอ่อเดินทางต่อไปเรียนหนังสือที่ มหาวิทยาลัย London School of Economics
ค่ะ
แอล เอส อี นะฮะชื่อดังนะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งเน้นการสอนการเรียนการสอนใน ทางสังคมศาสตร์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย ของ London of School of Economics เนี่ยไม่ได้แพ้
ค่ะ
มหาวิทยาลัยอย่าง Oxford หรือว่า Cambridge เนี่ยแต่ประการใด แต่ช่วงที่ เรียนหนังสืออยู่ที่ทางอังกฤษเนี่ยปรากฏว่าเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นมาทันที
ค่ะ
ญาติก็กลัวนะบอกว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านเลยเพราะว่าช่วงนั้นการเดินทางก็ไม่ใช่ว่าจะสะดวกใช่ไหมครับบอกให้อยู่โน้น
อืม
ทีนี้ทางรัฐบาลของจอมพลป.ซึ่ง จับมือกับทางด้านญี่ปุ่นแล้วก็ประกาศสงครามกับอังกฤษกับสหรัฐอเมริกาอยู่ในช่วงนั้นพอดี
ค่ะ
ได้สั่งนะมีคำสั่งให้ นักเรียนไทยทูตไทยที่ประจำอยู่ในอังกฤษหรือว่าในยุโรปเนี่ยเดินทางกลับบ้านหมดเลย
ค่ะ
ถ้าใครฝ่าฝืนคำสั่ง
อืม
ถือว่าเป็นกบฏ
ค่ะ
ทีนี้ดอกเตอร์ป๋วยกับ เพื่อนร่วมรุ่นเห็นท่าไม่ดีนะครับ ไม่กลับนะ และก็บังเอิญนะครับในช่วงนั้นเนี่ยมีขบวนการที่เรียกได้ว่าเสรีไทยขึ้นมา
ค่ะ
ที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของจอมพลป.ซึ่งนำประเทศไทยเข้าสู่สงครามด้วยการประกาศสงครามกับ สหรัฐอเมริกากับอังกฤษใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ยหัวหน้าของขบวนการเสรีไทยก็คือคู่ปรับของจอมพลป.นั่นแหละก็คือนายปรีดีพนมยงค์
อืม
อีกบุคคลหนึ่งที่สำคัญนะครับที่เป็นเสรีไทยเนี่ยก็คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช
ค่ะ
หม่อมเสนีปราโมชนี้ก็อยู่อเมริกานะฮะ แล้วก็ที่อังกฤษเนี่ยก็มีดร.ป่วยนี่แหละนะครับกับเพื่อน
ค่ะ
ร่วมรุ่นนักเรียนไทยที่อยู่นั้น ได้มีการฟอร์มขึ้นมาทำให้เรามีเสรีไทยอังกฤษ
ค่ะ
กับเสรีไทยอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นนะ <laughs> ซึ่งต่อต้าน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ขึ้นกับหรือว่าไม่ยอมรับ รัฐบาลของจอมพล
ค่ะ
ป.พิบูลสงคราม นายป่วยเนี่ยได้มีการ ฝึกทหาร
ค่ะ
โดยกองทัพอังกฤษเนี่ยฝึกให้นะครับ และก็ เดินทางได้มีการเดินทางไปฝึกอยู่ที่อินเดีย
ค่ะ
อินเดียช่วงนั้นก็เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษคุณวัชรา
อืม
นะ และก็ถูกส่งตัวหลายครั้งนะคุณวัชราพยายามที่จะกลับเมืองไทย
ค่ะ
ถึงขนาดนั่งเรือดำน้ำเนี่ยมายังเมืองไทยแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่สามารถที่จะขึ้นบกได้เพราะไม่มีใครมารับนะฮะ
ค่ะ
ก็มาถึงจุดๆหนึ่งนะฮะ หัวเลี้ยวหัวต่อ ดร.ป่วยเนี่ย บินนั่งเครื่องบินแล้วก็กระโดดร่มลงมา
ค่ะ
โดยที่ ไม่รู้เหนือรู้ใต้นี่แหละมาลงไม่มีใครมารับเลยนะมาลงที่จังหวัดชัยนาทปรากฏว่าถูกจับ
อืม
ถูกชาวบ้านจับแล้วก็ถูก ตำรวจจับแล้วก็ถูกทุบตีนะครับแล้วก็ถูกเอามาขังนะครับแหมชีวิตของ ดร.ป่วยเนี่ยถือว่า โลดโผนเอามากๆเลยนะครับไม่ไม่ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่า หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ที่สงครามเนี่ยสงบลงนะครับสิ้นสุดลงเนี่ย ดอกเตอร์ป๋วยเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับว่า ขอทำงานให้กับชาตินะครับขอก็ไปเรียนต่อนะครับ เพื่อให้จบ ปริญญาเอกทำให้ ได้ปริญญาเอกนะครับ โดยใช้เวลาสามปีทำวิทยานิพนธ์ชื่อว่าเศรษฐศาสตร์ว่าด้วยการควบคุมดีบุกนะ
อืม
ก็เลยเป็น expert ทางด้าน ดีบุกเพราะว่าช่วงนั้นคุณวัชราคงจำได้สินค้าส่งออกประเทศไทยมีอยู่ไม่กี่อย่างมีข้าว ยาง
ดีบุก
ไม้สักแล้วก็ดีบุกสี่อย่างนั่นเองนะฮะแล้วก็ อาจารย์ป๋วยเนี่ยเลือกที่จะทำวิทยานิพนธ์ ทางด้านดีบุกตอนที่เรียนระดับปริญญาตรีคุณวัชรา
ค่ะ
ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ วิชาที่เรียนนี่ได้ A ทุกตัว มีอยู่ยกเว้นตัวเดียวได้
ค่ะ
B ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวไหนนะฮะ แต่ว่าดอกเตอร์ป๋วยเนี่ยได้ Honors เนี่ยฮะหรือว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
สูงกว่านักเรียนทุกคนไม่มีใคร สู้ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถึงได้เดินทาง กลับมาเพื่อที่จะวางรากฐานการ พัฒนาเศรษฐกิจของไทยเนี่ยแนวสมัยใหม่ครับ
ค่ะ ความจริงแล้วต้องบอกว่าอาจารย์ป๋วยเนี่ยเป็นตัวอย่างทางด้านจริยธรรมที่ดีของคนไทยนะก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ จะ ไปที่ไหนเนี่ยก็จะสอนเรื่องนี้เนี่ยให้กับบุคลากรเนี่ยภายในองค์กรของตัวเอง แต่ว่าสิ่งเหล่านี้รู้สึกว่าสังคมไทยเนี่ยจะไม่ค่อยได้ซึมซับเท่าไหร่นะจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยหรือกระแสของการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเพิ่งจะมีการที่จะขานรับกันในการที่จะรณรงค์ไม่ให้ต่อต้านคอร์รัปชันที่ในสังคมไทย
อืม
มีมีอาจารย์วิทยากรเชียงกูลนะคะได้พูดถึงอาจารย์ป๋วยบอกว่า ในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเผื่อว่าสังคมไทยเนี่ยได้ทำในสิ่งที่อาจารย์ป๋วยบอกหรือว่าได้คิดถึงสิ่งที่อาจารย์ป๋วยบอกเนี่ยในเรื่องของการศึกษาก็ตามในเรื่องของการเมืองก็ตามแม้กระทั่งเรื่องของการดำรงชีวิตก็ตามเนี่ย รวมถึงเรื่องของการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจแล้วเนี่ย เขา อาจารย์วิทยากรบอกว่าประเทศไทยคงไม่ต้องย่ำเดินถอยหลังแบบทุกวันนี้
อืม
ถ้าหากว่าจะมีคนเชื่ออาจารย์ป๋วยสักหน่อยหนึ่งในการที่จะเดิน ทำประเทศให้เดินไปข้างหน้านะคะ
อืม
จริงๆแล้วอาจารย์วิทยากรก็บอกว่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าอาจารย์ป๋วยเนี่ย ทำด็อกเตอร์ที่อังกฤษนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นคนไทยเนี่ยรุ่นแรกเลยที่ ที่ไปเรียนรุ่นแรกๆค่ะแล้วก็ไปซึมซับเอาเรื่องของเศรษฐศาสตร์เนี่ยทางทางตะวันตกแล้วมามาประยุกต์ใช้เนี่ยเพื่อที่จะให้เกิด
ได้ด็อกเตอร์ อืม
เศรษฐศาสตร์เนี่ยที่เรียกว่าอาจจะประยุกต์ให้ทันสมัยสำหรับประเทศไทย
อืม
โดยเข้าไปวางแผนในของสภาพัฒน์อย่างที่เราเคยรู้กัน
ครับ
นะคะรวมถึงเรื่องของนโยบายการคลังที่เกิดขึ้น
อืมคือดอกเตอร์ป๋วยนี่มีจิตสาธารณะนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่กลับเมืองไทยปี หลังสงครามโลกนะครับพศสองสี่เก้าสองเนี่ยปรากฏว่ามีห้างร้านต่างๆเอกชนเนี่ย ให้ค่าจ้างเงินเดือนสูงๆเลยนะแต่ดอกเตอร์ป๋วยบอกว่าไม่เอานะฮะ
ค่ะ
ตัดสินใจที่จะทำงานให้กับ รัฐบาลนะฮะมากกว่าเพราะว่าถือว่ากินข้าวไทยแล้วรับ ทุนเล่าเรียนรัฐบาลไทยนะครับเงินของคนไทยนะครับก็เลยต้องการที่เข้ามาช่วย ช่วยชาตินะฮะ
ค่ะ
อาชีพครั้งแรก ก็คือทำงานในกระทรวงการคลังตำแหน่งเศรษฐกรนะครับของกรมบัญชีกลาง
ค่ะ อืม
กรมบัญชีกลางเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น think tank นะฮะหรือว่าคลังสมอง ฝ่ายวางแผนนะครับนโยบายทางด้านการคลังในของประเทศเนี่ย
ค่ะ
เงินเดือนตอนนั้นเนี่ยแหม หนึ่งพันหกร้อย บาท
ค่ะ
เยอะไหมคุณวัชรา
เยอะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยปีพศสองสี่เก้าสองเนี่ยผมคิดว่าเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ทองตอนนั้นเนี่ยบาทหนึ่งเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะ
อืม
ไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยถึงร้อยบาทหรือเปล่านะครับแม่ แต่ว่า หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับคือเงินเดือนแรกที่ อาจารย์ป๋วย ได้รับนะครับต่อมาเนี่ย ได้รับแต่งตั้งสูงขึ้นนะครับเป็นผู้ช่วยฝ่ายวิชาการของปลัดกระทรวงการคลังแล้วก็ได้เป็นกรรมการของ
ค่ะ
ธนาคารแห่ง ประเทศไทยด้วยจากนั้นเนี่ยค่อยๆขยับเข้าไป
ค่ะ
ใน วังบางขุนพรหมนะฮะ บริเวณที่ เป็นที่ตั้งของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเป็นรองผู้ว่าการธนาคารประเทศไทย สองสี่เก้าหกนะครับเมื่อพศ สองสี่เก้าหก แล้วก็มีส่วนนะฮะในการวางแผนดำเนินนโยบายที่จะทำให้อัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าเงินบาทเราเนี่ยมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นในช่วงหลังสงครามเพราะว่าช่วงนั้นคง
ค่ะ
ทราบกันดีนะครับแต่ละประเทศเนี่ย ชิบหายแวบป่วงหมดเลยฮะจากภาวะสงครามนะครับภาวะการคลังเนี่ยล้มละลายแต่ว่าโชคดีที่ประเทศไทยเราเนี่ย
อืม
แหมต้องบอกว่าพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองนะ
ค่ะ
ไม่ได้เสียหายมาก จากสงคราม ระเบิดที่ตูมตูมมาเนี่ยไม่กี่ลูกเองนะฮะไม่เหมือนกับเยอรมันหรือว่ายุโรปนะครับหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยที่ราบเรียบเป็น
ค่ะ
หน้ากลองนะครับ ทีนี้ดอกเตอร์ป๋วยเนี่ยเข้ามานะฮะทำงานเนี่ยเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยยาวนานระยะเวลายาวนานเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสอง จนถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสอง นี่แหมผมเกิดพอดีนะคุณวัชรา
ค่ะ
ดอกเตอร์ป๋วยก็เป็นผู้ว่าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ที่สำคัญก็คือตลอดระยะเวลาที่ทำงานคุณวัชราต้องชนกับฝ่ายการเมืองตลอด
ค่ะ
ช่วงนั้นต้องยอมรับนะประเทศไทยเราเนี่ยระบบการเมืองค่อนข้างที่จะเถื่อนนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เพราะว่าผู้นำแต่ละคนเนี่ยโอ้โห อำนาจมาจากปากกระบอกปืนทั้งนั้นเลย ชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกเอ๊ะผมพูดถูกหรือเปล่าเนี่ย
อา ค่ะ <chuckles>
ชี้นกบอกว่าให้เป็นไม้อ่าทุกคนก็ต้องบอก yes sir ใช่ไหมฮะแล้วก็ชี้ไม้บอกให้เป็นนกทุกคนก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
yes sir ถ้าเกิดใครขัดคำสั่งเนี่ย
อืม
จะโดน กำจัดหรือว่าโดนเล่นงานนะครับแต่ว่าดร.ป๋วยเนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญนะ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาคุณวัชราเพราะว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งเขามี เรื่องเล่าให้ฟังนะครับว่าจอมพลสฤษดิ์เนี่ยต้องการที่ จะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไปอุ้มสหธนาคารกรุงเทพ
ค่ะ
เพราะตอนนั้นมีปัญหา
อืม
คงมีปัญหาหนี้เสียเยอะล่ะให้ไปอุ้มนะฮะแต่ทีนี้ทาง ทางฝ่ายตรวจสอบของธนาคารประเทศไทยบอกว่าเฮ้ยมัน มันไม่ได้กำลังปรับอยู่เพราะว่าเขา
ค่ะ
ทำผิดเยอะนะครับ ทีนี้จอมพลสฤษดิ์ก็บอกว่าแหมอย่าไปปรับเขาเลยนะเขาหยุดหยุดกันแค่นี้อะไรทำนองนี้นะฮะดร.ป๋วยปฏิเสธยืนกรานนะฮะ
อืม
ว่า ทำผิดแล้วก็ต้องถูกปรับท้ายที่สุดมาแล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ต้องยอมทำตามสิ่งที่ธนาคารประเทศไทย
อืม
นำเสนอแนะเท่านั้นโอ้โห
ค่ะ
หัวชรา ค่อนข้างที่จะ พูดง่ายว่า กล้าหาญนะครับในการที่จะเผชิญหน้ากับฝ่ายการเมือง มีเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าจะเล่าให้ฟังนะครับ อาจารย์ป๋วยก็มีเรื่องกับ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์
ค่ะ
อธิบดีกรมตำรวจ ซึ่งตอนนั้นสมญานามของตำรวจไทยเนี่ย คุณวัชราจำได้ปะ ไม่มีอะไรในใต้หล้าที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
อ๋อค่ะ
สุดยอดเลยนะครับ ตำรวจไทยสมัยจอมพลเผ่าเนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าทหารอีกนะฮะช่วงนั้นเนี่ยมีการ
ค่ะ
งัดข้อกันอย่างรุนแรงนะฮะระหว่างตำรวจแล้วก็ฝ่ายทหาร ทีนี้เขาก็มีเรื่อง ประเด็นของการพิมพ์ธนบัตร พลเอกเผ่าก็ต้องการให้แบงก์ชาติเนี่ย ใช้บริษัทเนี่ยมีบริษัทหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ให้มาพิมพ์ธนบัตรแต่ว่าดร.ป๋วยเห็นว่าแหมบริษัทนี้ไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือเท่าไหร่ฝีมือดียังไงไม่ได้
อืม
ก็เลย ไม่ไม่ตัดสินใจไม่เอานะครับ
อืม
ต้องการให้อีกบริษัทหนึ่งทำแต่ว่าพอพลเอกเผ่าเนี่ยยืนกรานเนี่ย อาจารย์ป๋วยก็ พูดง่ายว่าใช้ไม้ตาย
อืม
ไม้ตายหรือว่าไม้เด็ดของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสมัยนั้นซึ่งลือชื่อมากก็คือลาออกก่อน
ค่ะ
นี่ ยอมหักแต่ไม่ยอม
งอ
งอนะครับถือว่าเป็นหลักการนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเอง
ค่ะ
ทางคณะรัฐมนตรีก็ มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอของดร.ป๋วยนะครับเพราะฉะนั้นเอง เราจะเห็นว่าอาจารย์ป๋วยเนี่ยมี การต่อสู้นะครับ
ค่ะ
กับฝ่ายทางด้านการเมืองเนี่ยเพื่อความถูกต้องเนี่ยมา มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับแหมจะเล่าให้ฟังอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือช่วงที่จอมพลถนอมกิติกจรเนี่ยยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ย อาจารย์ป๋วยเนี่ยตอนนั้นอยู่อังกฤษนะครับเขียนจดหมายเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยใช้ชื่อนายเข้มเย็นยิ่งเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นรหัสชื่อของของอาจารย์ป๋วยสมัยที่
ค่ะ เป็นเสรีไทยค่ะ
อยู่เสรีไทยอ่าเสรีไทยก็ต้องมี code code name ใช่ไหมฮะชื่อรหัสเนี่ย เขียนจดหมายนะฮะแล้วก็เรียกร้องให้จอมพลถนอมซึ่งยึดอำนาจการปกครองเนี่ย คืนเสรีภาพประชาธิปไตยให้แก่ประชาชน จัดให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วนะครับ และก็แหมมีข้อความจดหมายตอนหนึ่งก็เขียนว่าได้โปรดเร่งรัดให้มีกติกาหมู่บ้านเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
อืม
ในกลางปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ หรืออย่างช้าก็อย่าให้ข้ามปี
ค่ะ
โปรดอำนวยให้ชาวบ้านไทยเจริญมีสิทธิเสรีภาพตามหลักประชาธรรม สามารถเลือกตั้งสมัชชาขึ้นโดยเร็ว
อืม
โอ้โห อาจารย์ป๋วยเนี่ย
ค่ะ
สู้กับนักการเมืองเกือบจะทุกคนเลยนะ
อืม
หนึ่งจอมพลปใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
คือขัดคำสั่งไม่ยอมกลับ จอมพลสฤษดิ์ ขัดคำสั่งนะฮะว่าไม่ให้ปรับสหธนาคารกรุงเทพ
อืม
พลเอก เผ่าศรียานนท์ใช่ไหมฮะก็ขัดคำสั่งเรื่องลงพิมพ์ธนบัตรใช่ไหมฮะจอมพลถนอมก็เขียน
ค่ะ อืม
ทำนองว่าให้คืนประชาธิปไตยแก่ประชาชนผมว่านะ จะหา คนที่เหมือนอย่างดร.ป๋วยซึ่งกล้าสู้กับ หัวหน้ารัฐบาลซึ่งมีอำนาจล้นฟ้านะครับต้องบอกว่าอำนาจล้นฟ้า
ค่ะ
สมัยนั้นนี่ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ง่ายๆหาคงจะหาไม่ได้แล้วครับ
อืม อาจารย์ป๋วยนี้นอกจากจะเป็นนักคิด นักการศึกษา เป็นนักปฏิบัติ นะคะแล้วก็ที่จริงต้องบอกว่าเป็นนักสร้างด้วยซ้ำไปเพราะว่าไปถึงที่ไหนก็จะต้องสร้างคนเพราะฉะนั้น
อืม
นอกจากนักเรียนทุนของแบงก์ชาติที่ที่เราพูดกันไปอาจารย์ป๋วยจำได้ละอาจารย์ป๋วยเนี่ยเป็นคนตั้งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเกิดขึ้นเองที่เราเรียกกันสสคทุกวันนี้เนี่ยอาจารย์ป๋วยเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งเพราะว่า
อืม อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ย ไม่ค่อยมีใครคิดว่านโยบายการคลังจะเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ว่าอาจารย์ป๋วยบอกว่าไม่ได้ต้องมีหน่วยงานทางด้านวิชาการเนี่ยสำหรับที่จะกุมทิศทางทางด้านการคลังก็ตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาก็มีบุคลากรเกิดขึ้นอีกฟากหนึ่งซึ่ง แน่นอนว่านโยบายการคลังกับนโยบายการเงินต้องถ่วงดุลกันเพราะฉะนั้นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกับหน่วยวิชาการของแบงก์ชาติถึงได้มีลักษณะที่คานกันเหมือนกันใครคิดยังไงอีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องมีข้อท้วงติงบ้างนี่คือลักษณะ balance and check ที่เกิดขึ้น นะคะ นอกจากเรื่องของการศึกษาเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยอาจารย์ป๋วยเนี่ยยังมีบทบาทสำคัญนะในเรื่องของทางการเมืองคุณทนงคงจำได้สมัยที่เกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม
อืม
ตอนนั้นอาจารย์ป๋วยก็มีบทบาทมากในฐานะที่เป็นนักการศึกษาตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นอธิการบดีหรือยังตอนนั้นนะคะ
อืม
ที่เข้ามามีส่วนในการที่ทำให้ เกิดเหตุการณ์ทำให้เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาเนี่ยมันสามารถที่จะ มีการเปลี่ยนผ่านเนี่ยไปสู่ความสงบสุขขึ้นมาแต่ว่าสิ่งที่ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยสามปี กับ มีปัญหาเกิดขึ้นคือช่วง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย
อืม
มันเกิดความสับสนในสังคมนะแล้วก็ในกลุ่มนักศึกษาเพราะฉะนั้น
อืม
อาจารย์ป๋วยเนี่ยไม่สามารถที่จะทานได้แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้อาจารย์ป๋วยเองเนี่ยต้องออกไปสู่
อืม ลี้ภัย
ลี้ภัยไปอยู่นอกประเทศใช่
ลี้ภัยทางการเมือง อืมไปอยู่อังกฤษ
ค่ะเป็นอย่างนั้นนั่นนี่คือ
แล้วก็ พูดง่ายว่าลี้ภัยถาวรเลยนะฮะหลังจากนั้นอาจจะกลับมาเยี่ยมบ้านเป็นเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็พออยู่อังกฤษเนี่ยปรากฏว่าสุขภาพไม่ดีนะ
ค่ะ
เส้นเลือดที่ในสมองนี่แตกนะฮะ
ค่ะ
อาจจะพูดได้ไม่ถนัดนักแต่ว่ายังคง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะฮะ
ค่ะ
ดีนะฮะ ก็ เวลามัน รวดเร็วมันหมดพอดีคุณวัชรานะว่าจะคุยกันถึงเรื่องหนังสือที่อาจารย์ป๋วยเขียนนะฮะซึ่งถือว่าเป็นมรดกนะฮะให้เราเรื่อง
ค่ะ
จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนพอดีแหมเวลาหมดลงพอดีนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ มีอีกมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยคุณทนงเรื่องสันติประชาธรรม
ว่า อืม
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่
อืม
นักนักวิชาการนี่ลืมกันไม่ลงเลยจริงๆ
ครับถ้ามีโอกาสก็จะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่
ค่ะ
New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ